สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนเมษายน 2564 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่องboopayaสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างแล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวกุมภ์ในช่วงเดือนเมษายนแต่ก่อนอื่นเรามาดูในลักษณะของการย้ายดวงดาวในแผนผังการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนเมษายน 64 กันก่อนนะครับ จะมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายให้ฟังได้เลยนะครับ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมในช่วงของเดือนนี้นะครับจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้สำหรับชาวกุมภ์จะมีดาวประจำตัวคือดาวราหูเลข 8 ได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุ ดาวหูเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ 4 ของลัคนา 1 2 3 4 เขาเรียกว่าราหูพินทุบาทต้องระมัดระวังราหู 4 แทรกซ้ำ12ราหู 4 ตรงนี้คือราหูที่เขาเรียกว่าเบียนลัคนาคือสถิตอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าพันธุพันธุคือหลักทรัพย์พันธุคือรากฐานของชีวิตพันธุคือในลักษณะของบ้านที่ดินต่างๆนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างนี้นะครับคือดาวราหูเป็นพินทุบาทในเรื่องของครอบครัวตรงที่ว่าราหูคือธาตุลมเมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุที่แปลว่ารากฐานของชีวิตหรือบ้านนั่นแปลว่าการเปลี่ยนแปลงการอยู่ไม่เป็นที่นะครับหรือว่าลักษณะของการที่ต้องเดินทางไกลต้องมีปัญหากับครอบครัวต้องมีในลักษณะของการแบกรับบางสิ่งบางอย่างเพราะดาวราหูเป็นนิจอยู่ในราศีพันธุด้วย เราอาจจะต้องแบกรับในเรื่องของภาระของทางบ้านหรือเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือ support กับทางบ้านแต่ในช่วงของเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของดาวคู่มิตรคือดาวเสาร์โคจรเขาเรียกว่าตรีโกณกันกับราหูนะครับเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรกันในลักษณะของมุมตรีโกณกันแบบนี้อยู่ในภพวินาศด้วยแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนแบบลับๆหรือเบื้องหลังหรือมีคนคอยช่วยเหลือ support ให้กับตัวคุณหรือไปได้ดีในถิ่นแดนไกลหรือถิ่นเกิดที่ไม่ใช่ถิ่นเกิดของตัวเองหรือพูดง่ายเป็นในเรื่องของออนไลน์ด้วยก็จะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับก็ยังถือว่ามีแนวทิศทางที่ดีได้สำหรับบาง คนบางจังหวะและโอกาสนะมันไม่ได้แปลว่าจะเสียเสมอไปอิทธิพลของอังคารและราหูเนี่ยมากลุ่มกันในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงแรกอังคารจะอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 1-14 เมษายนเนาะก่อนสงกรานต์ก็คือ 1-14 เมษายนอังคารจะร่วมกับราหูเป็นคู่ธาตุลมอยู่ในตำแหน่งพันธุต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปัญหากับคนในครอบครัวอย่างมากเลยเพราะอังคารราหูเนี่ยคือ มีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งค่อนข้างสูงนะครับแล้วยิ่งเป็นพินทุบาทด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยทีเดียวทั้งอังคารทั้งราหูเลยต้องระมัดระวังนะครับแต่ยังมีโอกาสในสิ่งที่ดีตรงที่ว่าดาวอังคารนั้นมาจากเรือนสหัชชะและเรือนกัมมะก็ยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเดี๋ยวอังคารจะย้ายไปที่ราศีเมถุนตรงนี้นะครับประมาณวันที่14เมษายนทุกอย่างก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่บรรเทาลงแต่ก็จะไปเป็นลักษณะของพินทุบาทตรงที่ว่าอังคารอยู่ภพปุตตะเป็นเขาเรียกว่า รวิภุมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาหมายความว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับบุตรบริวารหรือการมีปัญหากับในเรื่องของการลงทุน ชาวกุมลัคนากุมอาจจะโอดครวญสักนิดหนึ่งว่า เมื่อกี้ก็พินทุบาทอันนี้ก็พินทุบาทอีกใช่ครับมันเป็นพินทุบาทตรงลักษณะพินทุบาทแปลว่าจุดรอยรั่วรอยร้าวของดวงชะตามันแปลว่ามีข้อเสียของดวงชะตาบ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะดวงแย่ดวงตกดวงไม่ดีขนาดนั้นแต่แปลว่าคุณต้องระมัดระวังเท่านั้นเองโดยเฉพาะเรื่องของบุตรบริวารแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนนั่นเองก็ประมาณ2อย่าง3อย่างกับอารมณ์ความรู้สึก3อย่างเนี่ยที่เราต้องจัดการแป๊บเดียวนะครับทุกอย่างมันก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ยังดีอยู่เพราะว่าอิทธิพลของราหูถึงแม้จะเป็นพินทุบาทแต่ราหูก็ยังได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวคู่มิตรอยู่ยังไงก็ทอนความเป็นพินทุบาทลงบ้างนะครับยังไงก็พยายามตั้งสติในการใช้ชีวิตก็ยังมีแนวโน้มทิศทางที่ยังดีอยู่เนาะ อังคารเนี่ยมาจากภพเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานด้วยชาวกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปัญหากับคนในองค์กรการมีปัญหากับบุตรบริวารเพราะว่าบุตรบริวารเป็นเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทพอดีเลยในช่วงประมาณวันที่14เมษายนเป็นต้นไปจนถึงเดือน พฤษภาคมคุณต้องระมัดระวังกับลูกน้องนะครับหรือว่าลูกน้องอาจจะสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจต่างๆให้กับตัวคุณเองได้บ้างหรือบริวารสัตว์เลี้ยงต่างๆก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณอะไรประมาณนี้ก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันอย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าทำอะไรโดยขาดสติพยายามใช้สติในการตั้งมั่นทุกอย่างมันก็ยังมีแนวโน้มทิศทางที่ยังแก้ไขปัญหาที่ดีได้ยังมีดาวอื่นๆที่ยังให้ผลกับตัวคุณได้นะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีจะมากุมลัคนาของชาวกุมในรอบ 12 ปีดาวพฤหัสบดีนี้จะเสิร์ชเข้ามาในราศีกุมเป็นทับลัคนาเป็นโกมุตเกณฑ์และเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์ให้กับตัวคุณเองด้วยในช่วงประมาณวันที่ มีนาคม 29 มีนาคมเป็นต้นไปจนถึงประมาณเดือน สิงหากันยานะก็จะทับอยู่ในลัคนาของตัวคุณก็จะได้โกมุตเกณฑ์โกมุตเกณฑ์ก็หมายถึงในเรื่องของการมีสติมีปัญญามีณเมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำสนับสนุนส่งเสริมที่ดีและยังสามารถที่จะมีในเรื่องของ การประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้ด้วยและก็โชคลาภเพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวโชคลาภของชาวกุมลัคนากุมมีข่าวดีสำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมมากๆเลยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีเงินก้อนมีในลักษณะของการได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับบางคนอาจจะได้เงินก้อนโตเนาะอาจจะเป็นเงินก้อนโตในลักษณะของการทำธุรกิจก็ได้หรือการได้เงินก้อนโตจากการที่กู้ยืมเงินจากธนาคารก็อาจจะได้รับสินเชื่อตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้จะกู้อนุมัติผ่านอะไรประมาณนี้เพราะมาจากเรือนลาภะด้วยมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้ลาภลอยได้ในสิ่งที่ดีกับในเรื่องของการเงินมากๆเลยสำหรับชาวกุมลัคนากุมเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นให้คุณในลักษณะของการแสวงหารายได้นะครับรายได้ไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแล้วก็โชคลาภก็มาผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะคอยเหมือนกับเขาก็จะเหมือนเอ็นดูกับเราและช่วยเหลือกับตัวเราผลักดันให้กับตัวเราที่ดีได้ดาวเสาร์ที่เป็นภพวินาศกับลัคนาก็ไม่ถึงลัคนา แต่มันเป็นลักษณะของดาวเสาร์นั้นเป็น เขาเรียกว่าวินาศหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ในต่างถิ่นแดนไกลในโอกาสสิ่งดีๆหรือการออนไลน์ค้าขายสิ่งต่างๆในเรื่องออนไลน์ก็จะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษและดาวเสาร์ยังสามารถค้ำหลังลัคนาให้กับตัวคุณเองมีในเรื่องของ ป้องกันการหายนะนะครับมันก็มีสิ่งที่ดีให้กับตัวชาวราศีกุมเองดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์โคจรกุมกันอยู่ในเรือนการเงินทำให้การเงินของคุณน่ะไหลสะพัดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะดาวศุกร์เป็นมหาอุด นะครับในเรือนราศีมีนด้วย ดาวศุกร์มาจากเรือนสุภะและมาจากเรือนพันธุมีโอกาสได้ในเรื่องของหลักทรัพย์มีโอกาสได้ในเรื่องของที่ดินอสังหาการเงินต่างๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของโชคลาภการเงินค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมนะครับดังนั้นก็รีบกอบโกยนะครับรีบ กอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองให้มากๆเพราะว่าดาวดวงนี้จะยังอยู่ในราศีกุมลัคนาทับลัคนาของตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณเดือนเมษายนก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามนะครับมันก็จะมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของดาวอังคารนะครับยังได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสบดีด้วย เพราะอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนสหัชชะแล้วก็กัมมะในการงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงหรือมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพศตรงข้ามหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานก็จะมีแนวโน้มทิศทางของการงานนั้นมีโอกาสจะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงนะครับหรือมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของผลงานต่างๆไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าคู่สมพลละเลิกก็หมายความว่าอังคารกับพฤหัสเนี่ยให้กำลังแก่กันและกันมากขึ้นก็จะทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมภ์กันบ้างอิทธิพลความรักของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ก็คือเพศตรงข้ามคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งโคจรมาอยู่ราศีมีนนะครับเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชกำลังจะขึ้นเป็นตำแหน่งมหาอุดต่อไปในวันสงกรานต์นั่นเองแสดงว่าดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนเป็นภพเรือนการเงินแปลว่าความรักความสัมพันธ์นำหน้าลัคนาแปลว่าคู่ครองคนรักจะมีบทบาทนะครับเด่นนำหน้าให้กับตัวเรามีแรงโน้มจูงชักจูงให้กับตัวเรานั้นเหมือนกับปฏิสัมพันธ์กับกันและกันมากขึ้นเนาะแล้วก็มีโอกาสที่เขานั้นจะได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศที่ดีด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอุจจาวิราชกำลังจะมีกำลังขึ้นไปในราศี เมษในช่วงประมาณวันที่ 14 เมษายนก็คือหลังสงกรานต์เนาะก็จะมีกำลังเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นหมายความว่ามีโอกาสติดต่อสื่อสารกับคู่ครองคนรักมากขึ้นมีในลักษณะของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสลงตัวมากขึ้นความรักความสัมพันธ์นะครับมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับในเรื่องของความรักมากขึ้นอิทธิพลของอาทิตย์กับศุกร์นั้นก็จะร่วมกลุ่มกันอยู่ในราศีเมษทำให้เป็นคู่สมพลด้วยอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเป็นลักษณะของคู่สมพลและเลิกหมายความว่าคุณก็จะได้ในเรื่องของความชื่นมื่นกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นแต่ก็จะมีความวุ่นวายใจเซนซิทีฟสักนิดหนึ่งเพราะเล็งกับดาวเกตสุริยาตบางคนนะครับมีโอกาสจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันได้เลยทีเดียวเนื่องจากอิทธิพลของดาวเกตนั้นเล็งดาวกับคู่ครองคนรักด้วยนะครับก็มีโอกาสจะได้คนรักคู่ครองแดนไกลหรือมีโอกาสจะได้ติดต่อสานสัมพันธ์กับชาวต่างชาติมากขึ้นด้วยเช่นกัน ความรักก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเจอคนรักแบบปุบปับฉับพลันนะครับอะไรประมาณนี้เข้ามามากขึ้นมีโอกาสจะติดต่อสานสัมพันธ์ออกสังคมด้วยกันมากขึ้นไปเที่ยวไป สังสรรค์ไปอะไรกันมากขึ้นกับคู่ครองคนรักมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่ายังพอมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกับความรักความสัมพันธ์เนาะก็พยายามอย่าอยู่บ้านมากนะครับ พยายามออกเดินทางบ่อยๆ แล้วกันสำหรับใครที่ไม่สามารถไปอยู่ในที่ต่างถิ่นแดนไกลเนาะก็พยายาม ไม่อยู่บ้านมากแล้วกันจะได้ไม่มีปัญหากับคนทางบ้านเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ